อ๋อ ติดนะครับฝั่งนู้น เห็นไหมครับ เห็นไกลๆเนาะใกล้ๆไว้ครับเดี๋ยวมันจะผิดกฎเขาเนาะ สวัสดีครับผมพี่น้อง ข้ามายาม กับหนูนะครับใส่หนูไว้วันเนาะ หมาขึ้นมากวนมากเลยเนาะ ดักหนูไว้อยู่ เจ็ดแปดกลับคือเก่าเนาะ ไม่รู้ว่าสิหมานบ่หมานนะครับเนาะ จังไรก็ซอยไปรุ่นน้ำกันครับผม ไม้เป็นไม้ข้างทางครับ ข้างทางครับเนาะ ปลาไผ่ครับทางไหนเป็นปลานะเป็นปลาไผ่ปลาอย่างเนาะ เผื่อเขามี เผื่อมีโตครับ เมื่อคืนมายามไม่ได้ทายเลยเมื่อคืนผมมายามไม่ได้ก็ได้ไหม ได้ไปสองตัวงามๆอยู่ครับ ขึ้นหลังนี่ลันเลย เช้ามาเงียบนะครับผม เก็บกลับครับผม ไปต่อครับหลังแรกฟาว ฟาวนะครับหลังแรก คือบ่เนาะ มีหมามากวนนี่ไม่รู้ว่าหมา ได้กินยัง มันหมานี่เด้อผู้ไว้เศร้านี่ มีโตให้ช่วยชมบ่ เจ้าเอ๋ หลังนี้เงียบ ฟังนี่บ่คือว่ะ ว่ามันสิมีตัวเลยเนี่ยใส่มันเป็นเปลี่ยนนี่ครับ ซุ่มๆครับซุ่มใส่ บ่รู้ว่ามันสิจังไหนเนาะ เก็บครับ ไปต่อครับผม พูดนะหกก็ยังนี่ ผมคิดว่ามันสิอยู่น้ำ ต้นไผ่ต้นหยังอาจจะมีนะมันคือว่ะ หลังนั้นเลี้ยวไปไกลกับว่าบ่บ่ติดครับบ่ลั่น อยู่ในป่าหนูตรงขาวน่ะอยู่สิครับ ฝั่งนี้ดูแล้วไม่ work ครับอาจจะต้องย้ายไปใส่ฝั่งพุ่น มึงไงล่ะ นึกว่าจะอยู่ห้ามกบพงกบไผ่โอ้ยเก็บครับเก็บ เหยื่อเหยื่อลูกปาล์มนะครับเนาะ บุกป่าฝ่าดงคุณน่ะ หกใช่ละ น้ำแห้งไปแล้ว หืม หืม หลังนั่นเชือกตึงๆครับ ลันครับแต่ว่ายังไม่เห็นตัวเนาะ คุณ เชือกฟางตึงๆครับ มีตัวมาเนาะ อะไรไปเตะนั่น เฮ้ย คือยังอ่ะ ลั่นแต่ว่าบ่ติดครับ นี่ยังว่าเคลียร์หลินเนาะเนี่ยนกบ่วะ โอ้ย ฟังนี่คือบ่คือเนาะนะ อ่ะว่าไปครับจะได้รู้เนาะ ฟังได้สิได้ใส่ต่อไปฟังได้บ่ ก็เป็นได้ใส่เนาะ ไปรุ่นต่อไปครับ ขยับขยาย จุดนี้ก็เป็นตา มีหนูพุกคักคืออย่างไรครับ เนี่ยมันเป็นคันคลองคันคันคู่หกเนาะ ถ้าเป็นทางอีสานเนี่ยโอ้ที่ตุ่มที่ คักว่ะ อันนี้ ว่ามีขุยว่ามีขวยนะครับเนาะมันจะเป็น เนี่ย เนี่ยคันคันคันหน้าคันอย่างหกแบบเนี้ยมันมัน โอ้รองเท้าหลุดเลย ทางอีสานทางต่างจังหวัดมันก็จะมีแบบเป็นขุยหนูขวยหนูนะครับเนาะ อันนี้ไม่มีเลยผมย่างสำรวจบ้างเหรอ จะใส่ ใส่ทิ้งไว้ครับเนี่ย เชือกแดงๆ ใส่ทิ้งไว้เพื่อมีหนูนกขาวหนู อย่างอื่นมีนกอย่างไม่มีโอ้ บ่กินครับผม มันมีคลองเนื่องจากว่ามีคลองใส่ผมก็ใส่เนี่ยเป็นแปลนครับใส่แบบ โล่งๆพื้นที่โล่งๆไว้เนาะเผื่อแบบมีหนูมามา กินเนาะ เก็บครับผมโอ้มื้อนี้สิมี เตรียมให้ในเบิ่งว่าเนาะเมื่อคืนได้มาสองสองตัวกับบ่ได้ไทยบ่ได้เอาโทรศัพท์มานำ เฝ้าอะไร ยังไม่หมานเลยครับโอ้เก็บมาสามหลังแล้ว เอ้ยเก็บมาห้าหลังแล้ว เหลืออีกสามหลังครับเหลือ เหลือกลับอยู่สามหลัง ไม่รู้จะหมานหรือเปล่าวันนี้ คุณ เห็นบ่หั่งผมใส่ฟังคุณอยู่สามอันครับ มันย้อนแสงหน่อยนะครับนี่ครับทั้งดำๆเนาะ ใช่ละ นี่ มันเป็นหั่งดำๆหั่งหั่งทั้งต้นไม้ครับ รังบนต้นไม้นะครับนะไปยามฟังคุณครับผม ฝ่าฝ่าลงไม้นึงครับผม ไปกู้กับสามกับที่เหลือครับ แถวนี้คือกว่าครับเมื่อคืนก็ได้มาสองตัวครับอยู่นี่แหละ โอ้ยโอ้ยแต่มันหกหน่อยนะครับแต่ ลกหน่อยนึงครับ หนูตรงขาวมันก็จะอยู่น้ำน้ำน้ำไอ้เนี่ยครับพวก ซากต้นไม้อยู่สั่นละ ซากต้นไม้บางบางตัวก็อยู่นี่ข้างบนอยู่ที่หางเห็ดหางอยู่ข้างบนเนาะ ซากใบไม้ซากต้นไม้นะครับบางที่ก็ทำมี เพื่อนยังไงจอมปลวกเก่าเนาะ จอมปลวกเก่าๆแล้วไปเจาะหูลงไปมันก็อยู่ในหูจอมปลวก ไปอยู่ในรูจอมปลวกครับ โอ้เสานี่ว่าลั่นไหมตัดกลับนี่ อืมมันขึ้นได้อยู่นี่ครับตัวหนึ่ง นี่ครับมันจะไปอยู่ในหู หุ่นหูหนึ่งอยู่ไกลหุ่น นี่หูจอมปลวกสิครับที่โตแน่นอนครับ แต่มันขึ้น ตัวที่เหลืออาจจะเอา ลูกปาล์ม ลูกปาล์มที่มันดีดอกครับ ที่โตที่มันติดเนาะไปกินแล้วกับอยากอาจจะว่าใหญ่ก็ได้ครับ เขาต้องทิ้งระยะไว้จัก โอ้โหคือไปไกลนะ สัก อาทิตย์หนึ่งค่อยมาว่ามาใส่ใหม่นะครับ อึ๊บ หุ่นโอ้ มันก็เป็นร่องเป็นคลองไปครับเพราะได้รุ่นได้มี ให้เบิ่งอยู่ เป็นร่อง เป็นห้อยห้อยเรียนอยู่ครับ ห้อยหนูเรียนแบบว่าเป็นเป็นเปลี่ยนอยู่นะ เดี๋ยวจะพาไปดู ย่างอ้อม ฟังพุ่นก็จะเป็นหูเป็นหยังอยู่ รู้สึกว่าจะมีหูหลายอยู่ครับหูหูแบบว่าหูเหมือน หูหนูทองขาวเนาะ หูหนูทองขาวมาอยู่น้ำน้ำน้ำจอมปลวกน้ำโพ้นปลวกนะ อึ๊บอึ๊บโอ้ยสมมุติต้องก้มได้หน่อยครับ มันหก มันรกมันรกรุงรังนะครับ นี่ไอ้ ทั้งที่ผมไผ่ไพ่ซูมมาเห็นบ้างครับนี่ครับนู ทั้งหนูขาวอยู่ประมาณเนี่ยเป็นแบบนี้แหละ อยู่บนต้นไม้นะครับเนาะ หลังนี่ลั่นครับหลังนี่ลั่นเพราะว่าไม่เห็นตัวอีกแล้ว เอ๊ะ คือว่าติดวะ นี่ไง ลั่นดิ แต่ว่าติดเนี่ยไปใส่น้อยเนาะ อืม โอ้ยเนาะ พลาดไรเห็นว่า ลั่นแต่ไม่ติดครับผมวางไว้นี่ ผมวางไว้นี่เนาะ กระเด็นมานี่ ลูกปาล์มหายครับแสดงว่าน่าจะยังมีตัวอื่นกินอยู่มีอยู่โอ้นี่นี่ลูกปาล์มเห็นแล้ว เห็นลูกปาล์ม อะไรมาเขี่ยก็ไม่รู้นะครับ เนาะ ว่ากันไปนะครับ เช้านี้ยังไม่หมานทั้งตัวเลยนะครับ เออเฮ้ย หลังนั่นครับเชือก เชือกตึงอีกแล้วครับ เมื่อคืนหลังนั่นก็ติดเด้ เนี่ยครับมันเป็นมันเป็นมันเป็นร่องร่องเลียนอยู่มันเป็นร่องน่าจะมีหลายตัวร่องเนี่ย เนี่ยเลียนจากนี้ไปเที่ยวไปหุ่นนั่นสิ เป็นเป็นแปลนเป็นอย่างอยู่ครับ อ๋อ ติดนะครับฟังหนุน เห็นไหมครับ เห็นไกลๆเนาะใกล้ๆไว้ครับเดี๋ยวมันจะผิดกฎเขาเนาะ เดี๋ยวไปปลดครับเชือกตึงๆหมานมาแล้วครับหนึ่งครับ ครับเออ สุดท้ายแล้วนะครับ ก็ได้ถือว่าหมานมาหนึ่งครับหมานมาหนึ่งตัวนะครับเนาะ เห็นแวบๆนะครับ พอได้ไปเติมกันหรือว่าไปเพิ่ม ไปเพิ่มกันครับไปที่ได้มาเมื่อคืนเนาะ เสร็จแล้วกับแปดหลังหมานมาสามตัวนะครับพอได้อยู่ได้กินครับพอได้กับข้าว นะครับ จะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ครับติดตามให้ด้วยครับเด้อ จะได้เจอกันไม่คลิปหน้าครับ ก็ ไปสิพาไปหาหยังหาอยู่หากินหยังก็ค่อยว่ากันนะเนาะ วันสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับผม